Hi Tun, let's give you a reading. คือตั้งแต่ก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกได้ว่ามีแบบว่าพลังงานธรรมชาติแถวๆนั้นที่เกาะในป่าหรือแบบพลังงานนางฟ้าอะไรที่เขาแบบอยากจะมาช่วยตุลตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เปิดรับพลังงานจากเขา ก่อนหน้านี้มุกนั่งสมาธิมุกก็ได้ message เหมือนว่าแบบ something I won't regret something I won't regret เหมือนในใจตุลอาจจะทำอะไรบางอย่างที่แบบ อาจจะคิดเหมือนกลัวว่ามันจะพลาดหรือกลัวจะผิดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูแล้วกันว่าไพ่จะช่วยตุลว่ายังไง The Tower อืม ช่วงนี้อาจจะไม่ง่าย เพราะว่าความเชื่ออะไรบางอย่างในตัวตุลมันกำลังถูกรื้ออ่ะ มันเลย มันเลยค่อนข้างที่จะ painful ว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเหมือนเราคิดว่าเราอยู่ถูกทาง แต่ว่าทำไมเดินไปข้างหน้าแล้วมันติดติดขัดขัด หรือว่าพื้นฐานมันไม่แข็งแรงพอ หรืออะไรสักอย่าง เหมือนกับว่าในอดีตที่ใกล้ๆเนี่ย ตุลกำลังจะปล่อย ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ หรือคิดว่าเรื่องงานอะ เหมือน เหมือนแบบจะปล่อยแต่ก็ยัง เรียกว่าไง คือใจหนึ่ง ใจหนึ่งก็อยากไปแล้วอะ คือใจหนึ่งเราพร้อมแล้วที่จะไปหาอะไรข้างหน้าที่มันเป็นของเราอะ แต่มันมีงานบางอย่างที่แบบในอดีตมันเคยใช่ หรือมีคนอื่นเคยให้เรามา แล้วแบบเราก็ยังทำมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น แต่คือแบบเรายังไม่กล้าปล่อยยังไม่กล้าไป แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ your true source of happiness, it's your true passion, it lights you up, so whatever that is to you เหมือนมันพร้อมแล้วแบบทางมันเปิดแล้วแบบ you just have to take the leap เห็นคนลงมาจากหอคอยปะ คือไพ่เนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันเป็นพลังงานของการทำลายล้างที่ไม่ดี การทำลายล้างบางทีมันทรงพลังเพราะว่าแบบมันต้องเกิดขึ้นอะ เพื่อที่จะมี rebirth อันใหม่ที่มันแบบเป็นตัวตนของเราออกมาจริงๆ แบบ you're cracking on the inside มันอาจจะมีบางอย่างที่เจ็บปวดหรือเราเราไม่กล้าทิ้งมันไปเพราะเรารู้สึกแย่สำหรับคนอื่น แต่ว่าการที่เราทำอะตุลมันเหมือนรื้อรากฐานอันนี้ใหม่ ให้เราสร้างอะไรที่เป็นของเราจริงๆ เห็นว่าเหมือนแสงข้างในตัวเราอะ มันแบบมันไม่ไหวแล้วอะ มันมันจะต้องเปล่งแสงออกมาแบบตึกจะระเบิดแล้วอะตุล อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นตึกนี้ที่แบบร้าวไปเรื่อยๆ แล้วเราต้องมานั่งกู้มันทีหลัง มันไม่คุ้มกัน ถ้าเกิดตอนนี้ปล่อยได้คือปล่อยเลย แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับตุลคนเดียวอ่ะมันเลยเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะมันมีหลายคนเห็นปะคือ ไลฟ์สไตล์หรือว่าความเชื่ออะไรบางอย่างในครอบครัวหรือว่าทีมงานอะไรอย่างเงี้ยที่มันมันเกี่ยวกับคนหลายคนแล้วมัน พลังงานมันหนืดอะมันมันมัน feels challenging เพราะว่า it's so many people and you love them all and you wanna take care of all of them แต่ว่าถ้าเกิดมันต้องแลกกับความทุกข์ของตุนเองมัน อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ต้องถูกรื้ออะ เพราะมันไม่ยั่งยืนอะเพราะมันมันไม่ได้ตอบโจทย์เราแล้วอะ นึกออกปะ ขอดูพลังงาน ที่จะมาถึง หรือพลังงานผลลัพธ์ โอ้ Eight of Coins อันนี้เป็นธาตุดินนะแล้วธาตุดินจะเกี่ยวกับ การสร้างอะไรในโลก แบบโลกวัตถุอะ สร้างผลงานหรือสร้างอะไรบางอย่างที่มันจับต้องได้แบบเราจับต้องได้แล้วมันมีคุณค่ากับเรามากๆแล้วแปดเหรียญอันเนี้ยเห็นคนเขากำลังนั่งทำงานปะคือเขากำลังแกะเหรียญนั้นเองเว้ยงานอะไร ก็ตามที่มันแบบเป็น calling ของอยู่ตอนเนี้ย เออตุนต้องวางแล้วแหละ ใต้กองคือสิบ สิบ wands อะ wands เป็นธาตุไฟ มันคืองานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เราแบกไว้สิบอันแล้วมันมันจบ cycle แล้วเราแบกต่อไปไม่ได้แล้วมันต้องวาง ต้องวางแล้วก็ไปหา อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่ มัน make sense กับเราอะ The thing that lights you up, the thing that makes you feel like, oh, the sun is rising and I'm alive, the thing that makes you feel like you're alive. ใช่เลย Four of Wands เพราะสิ่งนั้นน่ะมันจะสร้าง ความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราอยู่บ้านอะ I'm home within myself, this is my family, this is my foundation, this is harmony, and I get to celebrate with the people I love on the thing we built. แทนที่จะเป็นตึกอันเนี้ยที่เป็นโครงสร้างเก่าแล้วมันอาจจะไม่ work แล้วอะไรบางอย่างมันต้องอัปเดต เพื่อที่เธอจะไปเต้นระบำอยู่หน้าปราสาทเนี้ยที่เธอภูมิใจ ไม่ใช่ของเก่าที่รู้สึกเหมือนคนคนอื่นสร้างมาให้เป็นอะไรที่เรารับต่อสักอย่าง มันต้องไป energy เนี้ยตุนตุนต้องไปโฟกัสงานตัวเองแล้วแหละ แล้วก็วางอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ของเราอะที่คนอื่นเขาเอามาหยิบยื่นให้แล้วเราเราได้ทำภารกิจตรงนั้นไปแล้วหรือว่าอาจจะหาหาวิธีการแบบ ส่งมอบแบ่งงานอาจจะเป็นอะไรแบบนั้น อันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้คืออนาคตนะ อืม มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม The Empress ตุนไปดูแลตัวเอง เหมือนที่แบบ เหมือนราชินีคนหนึ่งอะที่แบบ เราแค่น้อมรับความดูแลจากคนรอบๆตัวแล้วเราก็อิ่มแล้วอะ เราไม่ต้องไปนั่งแบกอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะ คือเห็นความแตกต่างระหว่างพลังงานของสองคนนี้ป่ะ คนนี้คือเออฉันถือสิบคทาแต่ฉันก็ไม่รู้ฉันไปไหน แล้วคทานี้ก็ไม่ใช่ของฉัน ฉันอยากจะเป็นคนเนี้ย ฉันอยากจะเป็นคนที่แบบนั่งอยู่เฉยๆ ฉันก็มีความสุขแล้วอะ Enjoy the beauty of life nourishment ดูแลตัวเอง nourish yourself you are the light มันไม่ใช่ว่าแสงไม่ได้มาจากภายนอก แล้วมันก็ไม่ได้มาจากจุดหมายปลายทางที่จะต้องหิ้วของที่ไม่ใช่ของเราที่มันหนักอะ ที่มันเป็นทุกข์อะ อะไรที่มันเป็นไฟเผาผลาญเราอยู่ตอนเนี้ย วางมันได้แล้ว เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ได้จะพาไปที่แสงตรงนั้น แสงตรงนั้นคือ that thing that you you've been thinking of doing your dream your craft งานสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่เป็นของเราเอง แล้วก็ไปอยู่ ไปนั่งเฉยๆ ได้ความรู้สึกเหมือนแบบไปกินอาหารทะเล ไปกินอาหารทะเลให้ชื่นใจดีกว่า มีอีกไหม มี energy อีกไหม มี guidance or messages ต้องจัดการความรู้สึกกับความคิดของตัวเอง สี่ cups คืออันนี้คือความรู้สึกล้วนๆเลยนะ อันนี้อาจจะสะท้อนปัจจุบันก็คือเรากำลังเพ่งหรือโฟกัสหรือใช้ energy ไปกับความคิดความรู้สึกที่แก้วมันเป็นแก้วเปล่าแล้วอะ แล้วเราไปนั่งกังวลว่าแบบเฮ้ยฉันจะเติมมันยังไง ฉันจะดูแลคนอื่นยังไง เออมันเหมือนมันมันเป็นความกลัวที่แบบแล้วคนอื่นเขาจะรอดไหม แต่เราไม่ต้องกลัว ยังไงเขาก็รอด เราอะต้องเติมน้ำในแก้วของเราก่อน แล้วหันไปมองว่าแก้วของตัวเองอะสำคัญเท่าไหนนะ อืม ขออีกใบหนึ่ง ขอใบข้างบนตรงนี้ก็คือเหมือนใบแบบทางออกหรือว่า your highest self, right? That's why we're here. You wanted messages from your higher self. I'm talking to the highest version of Tun, the essence of your being, your true self, your authentic self, the artist that you are. เด้งออกมาเลยครับ King of Wands.
อันนี้ตุลน่าจะต้องตีความเองแล้วแหละว่าเห็นภาพนี้เรารู้สึกยังไง เห็นอะไร เห็นสีทองฟ้าชมพูฟ้าอย่างนี้เรานึกถึงอะไร ความรู้สึกมันคืออะไร เห็นว่าเราคทาเนี้ย ที่ตอนเนี้ยเราต้องเลือกอะเรายังไม่เป็น king เลย but you're on your way there you can become king of wands ก็คือ หยุดกับสิบคทาที่ไม่ใช่ของเรา อะไรยุ่งเหยิงวุ่นวาย ทิ้งมันไปนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลือกหนึ่งอย่าง ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย แล้วว่า message ตอนเนี้ย คือเหมือนหาแนวทางว่าเราจะปล่อยสิ่งเหล่านั้นยังไงที่มันหนักเกินไปสำหรับเรา แล้วมันไม่ใช่ของเรา แล้วตอนนี้มันเป็นเหมือน process ว่า how do I begin to let go แต่มันต้องเริ่มจากความรู้สึกนะ มันต้องแก้ที่ความรู้สึกก่อน ว่าตัวตัวกลัวหรือตัวที่มันหวาดระแวง อันนี้แหละ message คือแบบ something I won't regret ก็คือตุลต้องแก้ที่ตัวเองว่าเชื่อว่าในการที่เราเติมแก้วของตัวเองอะเราจะมีพลังที่จะขับเคลื่อนการเติมแก้วของคนอื่น ตอนนี้แก้วเราต้องการการเติมเต็มก่อน เพื่อที่จะไปเดินหน้า ก่อนที่จะไปเติมของคนอื่น เราเติมแก้วคนอื่น You cannot fill other people's cup when your cup is half full. You have to fill your cup. ไปกินอาหารทะเลหรือชาร์จกับพลังงานธรรมชาติอะไรเงี้ยไปเยอะๆเลย <laughs> จะได้เนี่ยสุดท้ายก็คือ focus on what you want. Focus on the life you want to create. โปรเจกต์อะไรก็ตามที่มันเติมเต็มเราที่มันเติมไฟในตัวเราให้มันแบบโหฉันสดชื่นมาก ฉันรู้สึกว่า one with life that's what you have to do that's what you focus on แล้วคำตอบมันจะมาเองนะ Blessings to you. May you find the solution that aligns with your soul so that your soul can travel to where it wants to go and you can be who you truly are. Okay. Blessings to you. Thank you.